หนึ่งสองสามสี่ห้า พอได้หลักการปกครองห้าประการต่อไปเครื่องมือกลไกกฎหมายทั้งหมด ที่ขัดต่อหลักการปกครองอันนี้ถูกยกเลิกหมดครับถูกยกเลิกหมดนะฮะ และก็สร้างกฎหมายใหม่สร้างกลไกสร้างหน้าที่และกำหนดหน้าที่ของกลไกรัฐทั้งหมดเนี่ยให้สอดคล้อง กับหลักการปกครองอันนี้ระบบข้าราชการก็จะถูกเปลี่ยนไปไม่ใช่เป็นพสกนิกรของกษัตริย์แต่เป็นผู้บริการประชาชน เห็นไหมฮะ และก็ในหลักอื่นๆทั้งหมดก็จะต้องยึดโยงอยู่กับหลักการปกครองห้าประการ สร้างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่ไม่ว่าจะมาจากสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือใครนะครับเขียนรัฐธรรมนูญ จะต้องเขียนรัฐธรรมนูญไม่ไปขัดกับหลักการปกครองห้าประการท่านเห็นไหมฮะมันง่ายนิดเดียวที่ผมบอกว่าการเขียนรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยเนี่ยนะการเขียนรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยมันเขียนง่ายกว่าการเขียนรัฐธรรมนูญให้เป็นเผด็จการครับ และก็เขียนไม่เกินสามวันนะครับผมจริงๆเลยสามชั่วโมงเลยซ้ำไปเขียนไม่เกินสามวันก็เสร็จนะรัฐธรรมนูญประชาธิปไตยเนี่ย เพราะว่ารัฐธรรมนูญประชาธิปไตยเนี่ยมันง่ายกว่ารัฐธรรมนูญเผด็จการ ดังนั้นท่านอย่าไปห่วงเรื่องการสร้างรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยและก็นะคนไทยเรามีความรู้ครับไม่ใช่ไม่มีความรู้นะสามารถเขียนรัฐธรรมนูญกันได้นะ แต่อำนาจที่จะนะให้เราเขียนรัฐธรรมนูญนั้นน่ะมันไม่มี วันนี้อำนาจในการเขียนรัฐธรรมนูญไปอยู่ที่คอสอชอและคอสอชมอบหมายคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญไปเขียน มันก็เลยได้รัฐธรรมนูญฉบับเหี้ยสุดๆมาอย่างนี้ นี่ไง ถึงบอกว่าภารกิจของเราเนี่ยนะรวมกันทุกกลุ่มและโค่นล้มระบอบเผด็จการมาแล้วนะครับ ขั้นที่สองคือนะสร้างระบอบประชาธิปไตย ไม่ใช่ไปสร้างรัฐธรรมนูญอย่างเดียว สร้างระบอบประชาธิปไตยเนี่ยนะครับคุณจะต้องไม่ใช่ว่าสร้างกฎหมายอย่างเดียวคุณจะต้องไปเปลี่ยนบทบาทหน้าที่ของกลไกรัฐหรือว่า state machine นะกลไกรัฐทุกตัวเนี่ยจะต้องเปลี่ยนบทบาทหน้าที่จากบทบาทหน้าที่รับใช้กษัตริย์เป็นขี้ข้ากษัตริย์เนี่ยนะหรือเป็นขี้ข้าคอสอชเนี่ยต้องเปลี่ยนบทบาทหน้าที่มาเป็นผู้บริการประชาชน ท่านเห็นไหมครับเปลี่ยนทั้งปรัชญาเปลี่ยนทั้งบทบาทหน้าที่ของกลไกรัฐทุกตัว นี่คือภารกิจของขบวนการประชาธิปไตยครับ ดังนั้นขอฝากไปถึงพี่น้องเราทุกกลุ่ม นะอย่าได้เอาแต่ความสะใจนะภารกิจของเรามันต้องทำเป็นระบบครับ ต้องสร้างกันขึ้นอย่างเป็นระบบ และเรากำลังทำงานใหญ่เรากำลังต่อสู้เพื่อเปลี่ยนนะเปลี่ยนระบอบในประเทศไทย ไม่ใช่พูดเอามันกันอย่างเดียวนะเพราะว่ามวลชนไข่ขาวก็จำนวนเป็นสิบสิบล้านวันนี้ไม่ใช่เป็นจำนวนล้านนะครับ เป็นจำนวนเป็นสิบสิบล้านเขากำลังรอกำลังฟังอยู่ เราต้องนึกถึงตัวเองว่าถ้าเราประกาศได้นะแบบแบบเอาแต่ความสะใจอย่างเดียวนั้นถามว่ามวลชนไข่ขาวจำนวนเป็นสิบสิบล้านเนี่ยเขาจะมาเอาด้วยกับเราหรือ เป็นไปไม่ได้ครับ วันนี้เนี่ยที่บอกว่ามวลชนนะ ในการเปลี่ยนระบอบนั้นน่ะ มันเกิดขึ้นได้สองทางทางที่หนึ่งคือเราสร้างขึ้นมา ทางที่สองเขาเรียกว่ามันเกิดแนวร่วมมุมกลับครับ นะที่ผมพูดมาทั้งหมดนั่นคือการสร้างขึ้นมาสร้างองค์การมวลชนสร้างกลุ่มต่างๆสร้างอำนาจคู่ขึ้นมานะ อันที่สองเนี่ยเราไม่ได้สร้างเองครับ อันที่สองเนี่ยมันเกิดจากนะเขาเรียกว่าเป็นแนวร่วมมุมกลับนะเป็นแนวร่วมมุมกลับ การที่เกิดแนวร่วมมุมกลับเนี่ยมันเกิดมาจากไหนเราไม่ได้ทำเองนะครับอันเนี้ยมันเกิดมาจากฝ่ายเขานี่แหละ มันเกิดมาจากฝ่ายกษัตริย์มันเกิดมาจากคอสช วันนี้ด้านหนึ่งเนี่ยนะ เขาพยายามที่จะขยายมวลชนของเขาไป ท่านเห็นไหมฮะเขาพยายามขยายมวลชนเขาเขาใช้เขาใช้ กรมการปกครอง เข้าไปจัดตั้งกรรมการหมู่บ้านเข้าไปจัดตั้งองค์การมวลชนตั้งแต่ระดับหมู่บ้านไปถึงระดับชาตินะแล้วก็เชื่อมโยงไปนะแล้วก็ตั้งเป็นมวลชนนะเขาเรียกว่ามวลชนปีศาจคือกปปสพวกนี้เอาไว้ รองรับนะชี้นำทิศทางในการเคลื่อนไหวมวลชน นะประสานกับกระทรวงมหาดไทยที่จะชี้นำคณะกรรมการหมู่บ้าน เพื่อให้รวมกันระหว่างนะครับระหว่างองค์การมวลชนของรัฐกับองค์การมวลชนที่สร้างโดยมวลชนของฝ่ายกษัตริย์วันนี้เขานี่แหละปฏิรูปของเขานี่แหละคือการปฏิรูปของเขาล่ะ เพื่อเขาจะใช้มวลชนเนี่ยไว้รบกับนะไว้รบหรือไว้ต่อสู้กับฝ่ายประชาชน นะโดยที่นะภาพทหารนะกองทัพและกษัตริย์เนี่ยแอบอยู่ข้างหลังส่งกำลังบำรุงทั้งเงินทองทั้งอะไรรวมกระทั่งถึงอาวุธยุทโธปกรณ์ นี่ที่ผมพูดอย่างนี้เนี่ยผมพูดให้รู้ทันไอ้พวกฝ่ายเผด็จการว่าในอนาคตมันเตรียมแผนไว้ถึงขนาดนี้ ทีนี้เนี่ยเราต้องรีบสร้างองค์การมวลชนของเราเนี่ยนะครับขึ้นมาให้แข็งแกร่งเพราะว่ามวลชนเนี่ยมันอยู่ในหมู่บ้านนั่นแหละ มวลชนมันอยู่ในตำบลจังหวัดนั่นแหละ ขณะที่เขาจะมาแย่งมวลชนเราไป เขาอาจจะได้ไปแต่ตัวเรือนร่าง แต่เราทำงานเนี่ยนะที่เราจะเอาชนะองค์การมวลชนเขาได้เราทำงานเพื่อจะเอามวลชนคืนมาทางฝ่ายเราได้นั้น เราต้องทำงานในลักษณะนะวิญญาณเป็นของเรา เขาเข้าไปจัดตั้งองค์การมวลชนในหมู่บ้าน แต่ถ้าจิตวิญญาณของคนในหมู่บ้านนั้น เขาเป็นคนฝ่ายเราเขาเห็นด้วยกับฝ่ายประชาธิปไตย เราก็จะเท่ากับว่าแผนซ้อนแผน มึงมาจัดตั้งกรรมการในหมู่บ้านแต่กูจะจัดตั้งความคิดกรรมการในหมู่บ้านและไม่จำเป็นต้องมาแสดงออกว่าเป็นพวกเรา แต่ให้เอาแนวทางพวกเราไปใช้ พอถึงเวลาหนึ่งเนี่ยนะครับ ที่เขาจัดตั้งไว้แล้วนี่แหละ ถ้าหากว่าอุดมการณ์เป็นฝ่ายเราเมื่อถึงเวลาพร้อมที่เราลุกขึ้นมาสู้ กรรมการหมู่บ้านก็จะประกาศเป็นหมู่หมู่บ้านไป ว่ากรรมการหมู่บ้านนี้นะครับปฏิเสธรัฐบาลนะเผด็จการ ปฏิเสธนะขอให้ความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนฝ่ายประชาธิปไตย เหมือนกันกับทหารในกองทัพทหารประชาธิปไตยถึงเวลาหนึ่งนะเมื่อเงื่อนไขมาถึงเขาจะประกาศสนับสนุนขบวนการประชาชน ยืนอยู่นะหลังประชาชนและก็ปกป้องประชาชนไม่ใช่นะไปอยู่ฝ่ายเผด็จการ นี่คือหลักคิดครับนะหลักคิด ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่เราจะทำได้ในวันนี้นั้นเนี่ยนะครับ เราถึงบอกว่าอย่าไปโฉงฉาง นะอย่าไปโฉงฉางถ้าไปโฉงฉางมันจับทางได้แล้วเราทำงานลำบาก วันนี้เขาไปจัดตั้งกรรมการในหมู่บ้าน ฝ่ายเรานะครับโดยเฉพาะฝ่ายที่อยู่ฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ย ท่านซ่อนซุ่มซ่อนตัวเข้าไป ผมบอกเลยเลยว่าซุ่มซ่อนตัวเข้าไป มึงมาตั้งกรรมการหมู่บ้านมึงจะเอากูไปใช้เป็นขี้ข้ามึงเข้าไปครับ เข้าไปใกล้ชิดเพื่ออะไรล้วงความลับรู้เรื่องทั้งหมดและก็นี่แหละครับ เรา เขาจะมาจัดตั้งเรา แต่เรากลับไปจัดตั้งเขา ใช้ลักษณะนะ เขาจะตั้งเราเราจะตั้งเขาครับนะใช้ยุทธวิธีเขาจะตั้งเราเราจะตั้งเขา เมื่อเขาเข้ามาจะตั้งฝ่ายเราเราเข้าไปครับไม่ใช่ไม่เข้าไป เข้าไปรับรู้เรื่องราวทั้งหมดของเขาว่าเขาจะทำอะไรยังไงและก็ส่งข้อมูลตัวนี้ออกมาให้กับฝ่ายเรา นะครับนี่คือลักษณะซุ่มซ่อนต่อสู้และก็นี่คือการสร้างอำนาจคู่ที่เป็นรูปธรรมที่สุดตามยุคตามสมัยที่เป็นจริง เพราะว่าเขากำลังขยายนะครับเครือข่ายที่จะสร้างกรรมการหมู่บ้านขึ้นมาคุม นี่นะครับผมบอกให้ท่านได้รู้ไว้บอกแล้วว่าเรื่องเรื่องข้อมูลด้านอื่นท่านไปฟังคนอื่นแล้วกัน ผมจะมาพูดเรื่องการจัดตั้งเรื่องต่อสู้ นะ ทีนี้เนี่ยไอ้แนวร่วมมุมกลับเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจากอะไรครับจากผลของการปกครองผลของการบริหารประเทศ การปกครองที่ไม่ให้เสรีภาพนะ สักวันหนึ่งคนมันจะเข้าใจครับมันจะเริ่มอึดอัด อย่าว่าแต่วันนี้ไม่มีข้าวจะกินเลยอย่าว่าแต่วันนี้มันเศรษฐกิจมันแย่เลยครับให้เศรษฐกิจดียังไงเนี่ยให้คุณดียังไงเนี่ยคุณรวยยังไงเนี่ยแต่ถ้าคุณไม่มีเสรีภาพ คุณก็อยู่ไม่ได้ นะคุณก็อยู่ไม่ได้เหมือนกับว่าให้คุณกินหูฉลามทุกมื้อแต่เอาเอาคุณเข้าไปอยู่ในคุกเนี่ยถามว่าคุณอยู่ได้ไหมคุณอยู่ไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยนะ อย่าว่าแต่เศรษฐกิจมันเลว วันนี้เนี่ยนะอย่าว่าแต่เศรษฐกิจมันเลวร้ายเลยให้เศรษฐกิจดียังไงนะแต่ถ้าคนมาขาดเสรีภาพอย่างปัจจุบันนี้ แนวร่วมมุมกลับความไม่พอใจของประชาชนที่มีต่อรัฐบาลที่มีต่อระบอบนี้มันจะเกิดขึ้นเรื่อยๆและยิ่งวันนี้นะครับยิ่งวันนี้เราเห็นได้ชัดเศรษฐกิจก็พังพินาศ ลางหายนะนะแห่งเศรษฐกิจกำลังมาถึงแล้ว อีกไม่ช้าไม่นานนะครับ การปกป้องค่าเงินจนวันนี้แทบจะไม่มีเงินเหลือนะไม่มีเงินคงคลังเหลือแล้วเนี่ยนะครับ ในที่สุดนะเราก็จะได้เจอกับหายนะครั้งใหม่ในทางเศรษฐกิจท่านผู้ฟัง นี่เสียงผมยังไปนะครับท่านผู้ฟังครับเสียงยังไปนะฮะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเสียงไปอยู่หรือเปล่า ยังไงยังไงช่วยแจ้งกลับมาหน่อยนะครับท่านผู้ฟัง นะ อ่านะ นี่แหละครับท่านผู้ฟังครับสองพลังเนี่ยพลัง นะที่เป็นแนวร่วมที่เราสร้างขึ้นมาหรือว่ามวลชนที่เราสร้างขึ้นมา กับมวลชนที่เกิดจากเนี่ยนะครับสภาพที่มันบีบให้เขาต้องพลิกกลับมาต่อต้านกับฝ่ายผู้ปกครองกับฝ่ายบริหารประเทศที่เรียกว่าแนวร่วมมุมกลับ สองตัวนี้นะครับ พอถึงเงื่อนไขที่สำคัญที่บอกว่าความพร้อมนะบางคนบอกเมื่อไหร่จะพร้อมล่ะนะคือคำว่าเมื่อไหร่จะพร้อมเนี่ยนะไม่ต้องไปถามวันเวลาหรอกนะครับความพร้อมข้อสังเกตก็คือว่าวันที่แนวร่วมมุมกลับเกิดขึ้นอย่างมากมาย <coughs> ท่านฟังให้ดีนะผมพูดเนี่ยนะผมเน้นในหลักนะท่านไปฟังทั้งสามสี่รอบนะสิ่งที่ผมพูดและท่านจะเข้าใจโดยเฉพาะพวกเราที่ไปจัดตั้งมวลชนพวกต้องไปตอบคำถามต้องให้ความคิดเห็นกับมวลชนเนี่ยนะครับ วันที่เราพร้อมคือวันที่เราดูแนวร่วมมุมกลับนะครับ ถามว่าทำไมต้องไปดูแนวร่วมมุมกลับเพราะแนวร่วมมุมกลับนี่คือตัวดัชนีชี้วัด ว่าอุณหภูมิเนี่ยถึงจุดเดือดแล้วหรือยัง เพราะว่ามวลชนที่เราสร้างขึ้นนั้นเนี่ยนะเราจะทำให้นะ เราจะกำหนดเนี่ยนะให้มันเดือดเมื่อไหร่เนี่ยมันยังได้ แต่ถ้ามวลชนที่เราสร้างขึ้นมาเดือดอย่างเดียวโดยที่แนวร่วมมุมกลับเนี่ยนะ ยังไม่เดือดเนี่ย อันนั้นเนี่ยนะครับ ยังไม่ถือว่านะยังไม่ถือว่ามันเป็นเงื่อนไขที่สมบูรณ์ เงื่อนไขที่สมบูรณ์ก็คือแนวร่วมมุมกลับนี่แหละสำคัญครับท่านผู้ฟัง บางคนว่าเราต้องไปสร้างแนวร่วมเราต้องไปสร้างมวลชนเอาไว้ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยนะ ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยนะเราก็ไม่มีทางที่จะสู้กับมวลชนของเขาได้ ก็อันนั้นถูกครึ่งหนึ่งครับถูกครึ่งหนึ่งนะถูกครึ่งหนึ่งแต่ที่ถูกทั้งหมดก็หมายความว่า เราต้องดูแนวร่วมมุมกลับ คนที่เขาเป็นไข่ขาว คนที่เขาเป็นประชาชนที่อยู่นอกจากตั้งเราเนี่ย ว่าอารมณ์ร่วมความรู้สึกนะการแสดงออกเขาอย่างไร มันเปรียบเสมือนไฟ นะแนวร่วมมุมกลับเปรียบเสมือนไฟที่ถ้าเกิดไฟจากแนวร่วมมุมกลับถ้าไฟลุกแล้วเนี่ย เรานะครับฝ่ายพลังฝ่ายเราเนี่ยเปรียบเสมือนนะ น้ำมันหรือเปรียบเสมือนนะ ออกซิเจน ไฟเวลามันเกิดปั๊บเอาน้ำมันราดมันก็ยิ่งลุกโชนเอาออกซิเจนเข้าไปยิ่งลุกโชนใหญ่ นี่แหละครับ นั่นแหละคือวันที่มีความพร้อมถ้าวันไหนเราเห็นว่าพวกแนวร่วมมุมกลับพวกประชาชนเนี่ยนะ มีความรู้สึกนะมีความรู้สึกไม่พอใจต่อการปกครองต่อการบริหารประเทศจนถึงขั้นที่นะเริ่มก่อตัวกัน เริ่มก่อตัวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนโดยที่เราไม่ได้จัดตั้ง จะก่อตัวกันจากกลุ่มผลประโยชน์ของเขาเช่นกลุ่มธุรกิจเช่นกลุ่มอาชีพต่างๆก่อตัวขึ้นมา ขอให้เราในด้านนะ ผู้ที่ทำงานด้านการจัดตั้ง ให้เราเนี่ยแหละครับได้เข้าไปผสมโรงโดยที่เราไม่ต้องไปนำเขาให้นำในรูปแบบที่เขานำอยู่นั่นแหละ เราอย่าไปชิงการนำหรืออย่าไปนำเขาเอง เราไปผสมโรงอย่างเดียว ไฟเนี่ยนะไม่จำเป็นว่าใครเป็นคนจุดหรอกครับแต่ถ้าทำให้ไฟมันลุกเนี่ยนะมันก็เผาไหม้ได้หมดแหละดังนั้นเนี่ยนะวันนี้เนี่ยเรานะครับให้สังเกต ให้สังเกตแนวร่วมมุมกลับและแนวร่วมมุมกลับที่ถามว่ามันเกิดได้ยังไงมันก็เกิดได้จากสองทางอีกเหมือนกัน ที่เมื่อกี้บอกว่าเกิดจากการบริหารประเทศ ของเขานะอันนั้นเป็นพื้นฐานครับ ผลจากแนวร่วมมุมกลับเนี่ยมันเกิดจากการบริหารประเทศที่มันเหลวแหลกที่มันล้มเหลว ผลจากระบอบการปกครองแบบกษัตริย์ที่มันอุบาทเหมือนทุกวันนี้เนี่ย มันก่อให้เกิดแนวร่วมมุมกลับเท่านั้นยังไม่พอครับอีกด้านหนึ่งแนวร่วมมุมกลับมันเกิดมาจากคำอธิบายนะมันเกิดมาจากสื่อฝ่ายเรามันเจอเกิดมาจากคำอธิบายการชี้นำของฝ่ายประชาธิปไตย ดังนั้นท่านเห็นไหมครับการผสมผสานการทำงานระหว่างฝ่ายประชาธิปไตยนะครับทุกๆกลุ่มวันนี้ มันมีผลต่อการสร้างแนวร่วมมุมกลับให้มันเติบโตเร็วขึ้นไปอีกนะบางคนบอกมันก็เหมือนกับที่เราไปจัดตั้งและมันเอาเข้ามากลุ่มเรามันไม่เหมือนกันครับอันนั้นหมายความว่าเราไปสร้างนะมวลชนขึ้นมาด้วยตัวเองแต่อันนี้เนี่ยเขาได้รับอิทธิพลได้รับความคิดเห็นนะได้รับความรู้จากสิ่งที่เรานำไปเสนอนะครับอย่างที่หลายๆกลุ่มกำลังทำอยู่เนี่ย หลังจากที่เขาได้รับความรู้เนี่ยนะเขาก็จะเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนทัศนะเปลี่ยนความคิดนะถึงขั้นเปลี่ยนจุดยืนและเปลี่ยนอุดมการณ์มาอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยได้ นี่นะครับการทำงานของพวกเราวันนี้ท่านเห็นไหมครับว่ามันไม่ใช่แค่ตะโกนเปล่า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 แล้วมันได้ นะมันต้องทำงานกันอย่างมีระบบมีขั้นมีตอนมีรายละเอียดนะแต่ขอบอกกับท่านให้ได้รับรู้ไว้ด้วยว่าสิ่งที่ท่านกังวลว่าไม่มีโอกาสชนะแล้วเราเนี่ยแพ้ฝ่ายเผด็จการแล้ววันนี้ขอบอกท่านว่า ไอ้ความเงียบของกระบวนการประชาธิปไตยวันนี้นั้นมันไม่ใช่เป็นความเงียบที่บอกว่าเราพ่ายแพ้ แต่นี่คือลักษณะการปรับยุทธวิธีของการทำงานแบบซุ่มซ่อนทำงานด้านลึกเพื่อสร้างเงื่อนไขรอแนวร่วมนะทั้งแนวร่วมทั่วไปและแนวร่วมมุมกลับรอเพื่อที่จะลุกขึ้นมาสู้พร้อมกันเพราะว่าสถานการณ์ในเมืองไทยท่านรู้ไหมครับ มัน ที่นำไปสู่การเปลี่ยนระบอบแล้วจริงๆนะครับ เพราะว่ามันประชาธิปมันเป็นเผด็จการมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งใกล้ประชาธิปไตยมากขึ้นเท่านั้นผมเคยพูดบอกท่านหลายครั้งแล้ว และวันนี้ไอ้สัญญาณที่มันออกมาเนี่ยมันเป็นสัญญาณของเผด็จการและเผด็จการหนักขึ้นไปเรื่อยๆ ยิ่งคำถามสี่คำถามนะที่ออกมาเนี่ยนะอันนี้พอออกมาปั๊บผมชอบนะไม่ใช่ผมไม่ชอบนะฮะไม่ใช่ว่าผมไปสนับสนุนฝ่ายเผด็จการ แต่ผมชอบครับ ชอบตรงไหนชอบตรงที่ว่า มันสามารถนะไปสร้างแนวร่วมมุมกลับได้อีกเยอะ แน่นอนแล้วครับบางคนก็บอกว่าเขาเอาไว้ไปหาเสียง เอาเถอะครับไอ้เรื่องนั้นปกติเขาเอาไปหาเสียงแต่วันนี้แนวร่วมมุมกลับมันเกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับและก็เรากำลังทำงานด้านลึกกันอยู่ ทีนี้พี่น้องประชาชนบางคนไม่เข้าใจและตามสถานการณ์ไม่ทันวันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจ ที่น่าเห็นใจเพราะอะไรครับเพราะว่าการทำงานด้านลึกจะเอามาบอกออกอากาศกันไม่ได้ แต่ขอให้รับรู้ด้วยว่านะคนที่กำลังหมดกำลังใจบอกว่าเราแพ้เขาแน่อย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยผมขอบอกว่าวันนี้เนี่ยนะ มันเป็นเผด็จการมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งใกล้ประชาธิปไตยมากขึ้นเท่านั้นขอให้พวกเราที่ทำงานเนี่ยอย่าเสียกำลังใจอย่าท้อบางคนบ่นท้อมาให้ผมนะผมก็ได้อธิบายไปก็เข้าใจกันและนี่แหละครับเอาสิ่งที่ผมพูดไว้เนี่ยไปบอกมวลชน ไปบอกประชาชนให้เขาได้เข้าใจนะ และก็สิ่งที่เขากำลังโต้ตอบกันเนี่ยนะครับไอ้เรื่องเสียคำถามก็ดีเรื่องอะไรก็ดีนะท่านไปรับฟังนะไปฟังกันแล้วกัน แต่เรื่องหนึ่งวันนี้ผมนะจะเอามาอธิบายเพิ่มเติม ให้ท่านได้เข้าใจนะก็สรุปเรื่องนะพวกเราไว้ก่อนว่าวันนี้ หนึ่งเราต้องแยกมิตรแยกศัตรูกันได้ได้ ในกระบวนการประชาธิปไตยนั้นมีหลากหลายกลุ่ม เราอย่าเที่ยวไปผลักพวกเดียวกันให้ไปเป็นศัตรูหรือว่าไปชี้ว่าเขาไม่มีอุดมการณ์กันไปเลยนะแล้วก็ไปเข้าใจผิดคิดว่าเขาไปปกป้องและบอกเผด็จการ เราอย่าไปแปลความหมายกันถึงขนาดนั้นเขาเพียงแต่ว่าอยู่ในสภาพบังคับทำอะไร ให้ความเห็นใจกันนะแยกมิตรแยกศัตรูกันให้ชัดสองแยกเรื่องนะแยกเรื่องว่าทำได้กับทำไม่ได้ คนในประเทศทำเรื่องอะไรได้ทำเรื่องอะไรไม่ได้ คนนอกประเทศทำเรื่องอะไรได้ทำเรื่องอะไรไม่ได้ คนที่อยู่นอกประเทศนะพูดจาเปล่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 านะไม่ต้องกลัวผิดกฎหมายทำได้แต่จะไปจัดตั้งมวลชนในประเทศเพื่อจะไปนำการต่อสู้ในประเทศก็ทำไม่ได้นะเห็นไหมมันมีทั้งทำได้กับทำไม่ได้ทั้งสองฝ่ายเราต้องร่วมมือกันแบ่งหน้าที่กันทำ สามวันนี้เราจะต้องรู้ว่านะสิ่งที่เรายังแพ้เขาเนี่ยไม่ใช่เรื่องความไม่ชอบธรรมไม่ใช่เรื่องไม่มีเหตุผลแต่เราแพ้เขาเพราะว่าเรายังไม่มีอำนาจเพียงพอและยังโค่นล้มเขาไม่ได้ ดังนั้นวันนี้เลิกพูดเรื่องเหตุเรื่องผลเลิกพูดเรื่องความชอบธรรมไม่ใช่เลิกพูดนะหมายความว่าเราเลิกคิดว่าถ้ามีความชอบธรรมแล้วมีเหตุมีผลแล้วจะชนะไม่ใช่นะเราพูดต่อไปเถอะเพราะว่าเราต้องสร้างแนวร่วมมุมกลับก็อย่างที่บอกนะครับเราต้องสร้างแนวร่วมของเราขึ้นมา ทีนี้เนี่ยนะ สิ่งที่เรานะจะต้องทำก็คือการหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวเพื่อสร้างอำนาจคู่ การสร้างอำนาจคู่ก็บอกแล้วนะพูดไปแล้ว สร้างอำนาจคู่ขึ้นมาเพื่ออะไรครับเพื่อไปโค่นล้มนะถ้าเราไม่โค่นล้มระบอบเขาก่อน เราไม่มีทางที่จะไปถึงสหพันธรัฐเราไม่มีทางที่ไปถึงสาธารณรัฐเราไม่มีทางที่จะได้ประชาธิปไตยเห็นไหมครับจะได้สหพันธรัฐก็ต้องไปโค่นล้มระบอบนะเผด็จการกษัตริย์ก่อนจะได้สาธารณรัฐก็ต้องไปโค่นล้มระบบนะเผด็จการกษัตริย์ก่อนจะได้ประชาธิปไตยก็ต้องไปโค่นล้มระบบเผด็จการกษัตริย์ก่อนดังนั้นฝ่ายเราทุกกลุ่มวันนี้มีเป้าหมายเดียวกันนะครับไม่ใช่แตกแยกกันไม่ใช่แตกแยกกันนี่คือนะฮะ สรุปข้อที่สี่ก็คือว่า เราดูเงื่อนไขวันเวลาความพร้อม ไม่ใช่เราไปประกาศเอาเองนึกเอาเองว่าเมื่อไหร่พร้อม แต่ข้อสำคัญจากการทำงานของทุกกลุ่มเนี่ยเราสังเกตที่ตัวแนวร่วมมุมกลับว่าวันนี้มันเกิดแนวร่วมมุมกลับมากมายขนาดไหนนั่นแหละครับคือวันที่เราประกาศ วันที่เราประกาศว่าจะเปลี่ยนแปลงการปกครองนั้น นะ คนที่สำคัญกว่าแนวร่วมฝ่ายเราก็คือพวกแนวร่วมมุมกลับเนี่ยเขาจะเข้ามาร่วมกับเราและนั่นคือเป็นสึนามิเลยทีเดียวนะครับเป็นสึนามิเลยทีเดียว และนั่นแหละครับคือตัวชี้ขาดนอกจากมวลชนที่เราจะตั้งแล้วมีแนวร่วมมุมกลับมาหือมานั่นแหละคือตัวชี้ขาดที่ทำให้กองทัพต้องเปลี่ยนนะครับต้องเปลี่ยนจุดยืนนะจากการรักษาระบอบเก่ามาเป็นผู้สนับสนุนให้ประชาชนปกครองโดยระบอบใหม่คือระบอบประชาธิปไตย นี่วันนี้ผมเข้ามาเตือนสตินะเข้ามาให้หลักคิดกันไว้เพราะอะไรครับเพราะว่า หนึ่งนะมีความเข้าใจผิดคิดว่าวันนี้ฝ่ายเราอ่อนแอลงและจริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยครับเพียงแต่รูปแบบการทำงานต้องซุ่มซ่อนนะไม่ให้ข้าศึกไม่ให้ศัตรูรู้ สองวันนี้เราไปคิดนะแยกมิตรแยกศัตรูกันยังไม่ชัดเจนวันนี้ต้องมาเตือนสติกันบางคนนะผลักมิตรให้เป็นศัตรูกันไปเลยนะก็ต้องมาเตือนสติกันไว้บอกแล้วว่าผมมองทุกกลุ่มเป็นเพื่อนเป็นมิตรกัน ผมจึงพูดอย่างนี้อย่าได้เข้าใจผิดคิดว่าผมเนี่ยนะครับมีปัญหากับใครไม่มีนะครับผมสนับสนุนทุกกลุ่มของฝ่ายประชาธิปไตยที่ต่อสู้ฝ่ายเผด็จการผมโม่หินกองไว้เต็มบ้านเต็มเมืองหมดแล้วครับเหลือแต่ว่าเมื่อไหร่เราพร้อมที่จะไปสร้างบ้านสร้างเมืองกันนั่นคือรอเงื่อนไขของการลุกขึ้นมาโค่นล้มเปลี่ยนระบอบครับ นะ ทีนี้วันนี้ผมจะต้องไปเข้ากับรายการคุณยุทธแล้วก็เนี่ยจะไปต่อรายการคุณยุทธเลยนะครับ เดี๋ยวผมว่าเนี่ยนะจะเรียกสกายคุณยุทธไปแล้วก็เราก็ได้ฟังกันทั้งสองทางเลยนะครับ ก็ สำหรับรายการของผมเองวันนี้เนี่ยนะก็ ก็หวังว่าวันนี้พวกเราก็คงจะนะเข้าใจ ตรงกันแล้วนะครับว่า ในสถานการณ์อย่างนี้นั้นเราจะต้องกำหนดท่าทีต่อเพื่อนมิตรเราให้ถูก อย่ามองอะไรแบบสุดโต่งและก็ และก็เราก็นะครับ จะต้องเข้าใจ ว่าการต่อสู้นะภายใต้สภาพบังคับของคนในประเทศเนี่ยเขาทำอะไรได้บ้างทำอะไรไม่ได้ แล้วก็เราอยู่ฝ่ายต่างประเทศเนี่ยเราทำอะไรได้หรือไม่ได้นะครับแล้วก็หัวใจสำคัญบอกแล้วนะก่อนที่จะไปพูดถึงยุทธศาสตร์ชาติให้ดีเอ่ยเนี่ยผมอ่าละเดี๋ยวผมรับสายก่อน
พี่น้องเสื้อแดง พี่น้องฮากหยา พี่น้องคนไทยทั้งประเทศครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆครับ สีรวยแล้วเด้อบัดนี้เด้อ สีอยู่ดีมีแห้งแล้วเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อ มาแล้วเด้อเด้อมาแล้วเด้อมาแล้วเด้อเด้อมาแล้วเด้อมาขอไหว้มาขอขอบคุณชาวไทยทุกแห่งพี่น้องเสือแดงพี่น้องหลักหญ้าชาวบ้านทั่วไทยเหนือเรือไทยขอขอบคุณหลายอีสานของเฮาเสือแดงทั้งนั้น รวมกันละไปลงคะแนนเลือกผู้แทนพรรคคนเสื้อแดงก็กราบขอบคุณอย่างแรงก็กราบขอบคุณอย่างแรงชาวเสื้อแดงชาวไทยทุกคนชาวเสื้อแดงชาวไทยทุก คน พอจบสิ้นก็นับคะแนนเลือกตั้งครั้งใหญ่พอจบสิ้นก็นับคะแนนเลือกตั้งครั้งใหญ่พี่น้องชาวไทยพี่น้องเสือแดงพี่น้องหักหยาคู่ห้องทรงเสียงดังเพียงเปลียงเพียงเปลียงห้องทรงสยโยมดีใจหลายทรงเสียงคือกอง พี่น้องชาวไทยนับล้านชาวบ้านอยู่ดีกินดีต่อไปนี้มีสุขทั่วไทย อีสานก็เป็นคนไทยเหนือใต้ก็ไทยทั้งนั้นวันนี้มาร่วมใจกันพัฒนาเมืองไทยเพื่อไทยพัฒนาเมืองไทยเพื่อไทย รักยิ่งรักยิ่งนานยิ่งรักรักยิ่งรักยิ่งนานยิ่งรักรักยิ่งรักยิ่งรักยิ่งรัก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  ยิ่งรัก ขอบคุณขอบคุณหลายๆขอบคุณขอบคุณหลายๆมาขอไหว้ขอกราบหัวใจ ที่มอบความไว้วางใจเทคะแนนในพรรคไทยเสือแดง ขอบคุณขอบคุณแห้งๆขอบคุณขอบคุณอย่างแห้งขอบคุณขอบคุณเด้อท่านได้เป็นรัฐบาลชาวบ้านหายจน หายจนแล้วเด้อบัดนี้สิรวยแล้วเด้อบัดนี้ดีใจหลายดีใจน้ำเด้อสิรวยแล้วเด้อ สีรวยแล้วเด้อพี่น้องดีใจน้ำเด้อ สลักลงในใจทาน สลักลงในใจทานขอบคุณหลายๆเด้อน้องเด้อพี่ สลักลงในใจทานขอบคุณหลายๆเด้อน้องเด้อพี่หนึ่งนาทีเป็นนายกเถื่อนี้ เถื่อนี้โอ้เถื่อนี้เถื่อนี้สิดีแท้เป็นอีหลีเป็นสตรีคนแรกของไทยเป็นนายกคนแรกของไทยดอกไม้เหล็กสวยจริงใจแดงส่งเสียงแห้งแห้งดีใจด้วยส่งเสียงแห้งแห้งดีใจเอ๊ะ ด้วย ใช่ เยอะ ใช่ เยอะ ใช่ เยอะ รักยิ่งรักยิ่งนานยิ่งรักรักยิ่งรักยิ่งนานยิ่งรักรักยิ่งรักยิ่งรักยิ่งรัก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  ยิ่งรัก